ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นกลับมาถึงประเด็นอย่างที่บอกครับว่าการระบาดในรอบที่ 3 ของประเทศไทยที่ตอนนี้ถือว่าแรงขึ้นมากนี่นะครับส่งผลให้กับเรื่องของทั้งหน้ากากอนามัย และก็ถุงมือยางอนามัยเนี่ยกลายเป็นสินค้าที่ตอนนี้มีความแพงขึ้นไปในตัวนะครับเราเริ่มต้นดูที่ นี่ก่อนนะครับเรื่องของโควิด -19 ทำให้ราคาถุงมือยางตอนนี้ขึ้นไปถึง 2 เท่าเมื่อเทียบกับตอนโควิด -19 ระบาดใหม่ๆกันนะครับปี 62 70 บาทต่อกล่อง กล่องหนึ่งมี 50 ชิ้น แต่นาทีนี้ปี 64 รับการระบาดรอบที่ 3 ขึ้นไปอยู่ 200 บาทต่อกล่อง เท่ากับ 70 ไป 200 ขึ้น 2 เท่ากว่าๆครับ การที่ขึ้นไปถึง 2 เท่ากว่าๆวันนี้ถ้าดูกันจริงๆเนี่ยเภสัชกรประจำร้านขายยาส.เจริญเภสัชคุณบวรอังศุวณิชบอกว่าร้านแกเองก็เป็นร้านขายปลีกขายส่งมานานมากเลยนะครับทีนี้การระบาดโควิด -19 รอบที่ 3 ตั้งแต่เมษายนเป็นต้นมาเนี่ยยอดขายในแง่ยอดขายเนี่ยถุงมือยางก็เพิ่มขึ้น 5-10% เพราะว่าตอนนี้คนใช้หน้ากากอนามัยกับตัวเองมากกว่า 1 ชิ้นเพราะหมอก็แนะนำมาว่าถ้าเข้าพื้นที่เสี่ยงก็ต้องใส่ 2 ชิ้นนะสิ่งสำคัญต่อไปคือราคาต้นทุนการผลิตและราคายางจากต้นทางตอนนี้ก็เพิ่มสูงขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นนี่เป็นอีกจุดหนึ่งที่ราคาของถุงมือยางอาจจะแพงต่อไปในระยะสั้นระยะกลางและไกลไหมเราไปฟังมุมมองจากเภสัชกรคนนี้ครับ
ก็ปรับขึ้นมาพอสมควรเหมือนกันนะครับผมประมาณ 20-30% ได้นะ เพราะว่าทางผู้ผลิตเขาก็แจ้งว่าต้นทุนเขาสูงขึ้น ผู้บริโภคก็น่าจะมีผลนะครับ เพราะต้นทุนเราสูงขึ้นมันก็ สะท้อนเป็นลูกโซ่ไปอะครับผมแต่ก่อนกล่องหนึ่งประมาณ 70 เนาะ70 กว่าบาท ตอนนี้ก็เกือบ 200 แต่มันค่อยๆขึ้นนะครับไม่ได้ว่าขึ้น 70 พุ่งขึ้นมา 200 แต่แบบ70 100 ต้นๆ 150 อะไรอย่างเงี้ยขึ้นค่อยขึ้นมาครับ
นั่นคือหน้ากากอนามัยที่ส่งผลให้มีราคาเพิ่มขึ้นทีนี้เรากลับมาดูในส่วนของถุงมือยางอนามัยอันนี้ก็เพิ่มขึ้นเช่นกันครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ประเทศไทยเป็นผู้ส่งออกเกี่ยวกับเรื่องของถุงมือยางอนามัยซึ่งตอนนี้ขึ้นไปติดอันดับโลกแล้วนะครับท่านผู้ชมดูไหมครับว่าอันดับหนึ่งของการส่งออกถุงมือยางอนามัยเนี่ยมาเลเซียมาอันดับหนึ่งแต่จนถึงนาทีนี้ปรากฏว่ามาเลเซียอันดับหนึ่งก็จริงแต่มีบริษัทของไทยอยู่ในอันดับที่3ครับเริ่มต้นจากอันดับที่1เช่นบริษัทท็อปโกรฟนี่ใหญ่เบอร์หนึ่งของโลกอยู่แล้วนะครับอันดับที่2ก็คือฮาทาเลกาแต่พอเป็นอันดับที่3กลายเป็นศรีตรังโกลฟประเทศไทยซึ่งก็อยู่ในตลาดหุ้นด้วยนะครับส่วนอันดับที่4ที่5นั้นก็เป็นบริษัทสัญชาติมาเลเซียทั้งสิ้นครับ เรามาดูกันนะครับว่าสมาคมผู้ผลิตถุงมือยางมาเลเซียเนี่ยเขาก็ประเมินแล้วครับว่าผลพวงจากโรคระบาดโควิด -19 หลายประเทศก็เป็นรอบที่3รอบที่4นี่นะครับทำให้ทั่วโลกใช้ถุงมือยางเนี่ยน่าจะไปถึง 420,000 ล้านชิ้นโตถึง 17% เมื่อเทียบกับปีที่แล้วครับขณะที่3เดือนแรกของปีนี้ถ้ามาดูของไทยนะฮะส่งออกถุงมือยางไทยตอนนี้ทำได้ถึง 1,494 ล้านคู่ ถามว่าโตเท่าไหร่ 2 หลักครับ 23% เมื่อเทียบกับไตรมาสแรกของปีที่แล้วทำเงินได้ถึง 1,069 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เท่ากับว่าส่งออกถุงมือยางของไทยไตรมาสหนึ่งนี้โตถึง 230% นะครับ โอกาสก็น่าจะเป็นของไทยมากขึ้น เพราะว่าขณะนี้สหรัฐอเมริกานั้นตอบโต้มาเลเซียนะครับ โดยการสั่งห้ามนำเข้าถุงมือยางอนามัยจากบริษัทท็อปโกลฟซึ่งเป็นบริษัทผลิตและส่งออกถุงมือยางใหญ่อันดับหนึ่งของโลกนะครับ นอกจากนี้ในแง่ไทยก็เชื่อว่าน่าจะได้อานิสงส์ตรงนี้ ซึ่งจะมีการนำเข้าถุงมือยางจากไทยประมาณ 15% ครับ และที่สำคัญก็เปิดช่องให้กับนักทุนผู้ประกอบการรายใหม่เข้ามาตั้งโรงงานผลิตถุงมือยางอนามัยเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งเชื่อว่ากำลังการผลิตจะไม่ต่ำกว่า 10,000 ล้านชิ้น ผลที่ตามมาก็คือราคาน้ำยางข้นที่ปรับตัวแพงขึ้นนั่นเองครับ ปัจจุบันนี้ราคาน้ำมันยางข้นอยู่ที่เฉลี่ย 50 บาท 53 สตางค์ต่อกิโลกรัม ขึ้นมาจาก 42 บาท 80 สตางค์ต่อกิโลกรัม เมื่อสิ้นปี 63 นะครับ